บาริญยาเป็นพระบวชใหม่ไม่ได้ดังใจบวชแทนมุนคุณคำสั่ญ่าว่าหลังลลานบวชอยากจะถอยปอเช่แขนใหญ่ให้อาความอยากได้เป็นที่ตั้งไว้ก่อนไม่ได้ซ้อนคำซ้อนในพระธรรมใดๆเ็ใช้ชีวิทเซเพลมาอย่างไรก็ยังใช่ไปเหมือนเดิมอย่างเก่าพอบวชเข้าวันที่สามน้ำแก้มยังไม่ทันได้หลั่งไหลคิดถึงเรือนร่างนารีสุดใจ

บารินยาบ่าไม่ได้ไม่เท่าไรหัวใจว้าเว้ห้อยหากกังหนักทนไม่ไหวชักเว้าเกิขอดเอาบอสังคาที่เซษความจันไรกินหัวเลยบ้นึกขึ้นมาโทรอหากันดปทีบอการื่อะไรถึงกัเตจไม่พอใจพร้อมใจทุกบาททุกสตังความอยากเข้ามาดาังถมกิเลสราคะควบคุมตัญหาหมดสิ้นกันแล้วเพศบันพ่าชา ปาราชิกไปเลยไอ้เหี้ยควยดั้งโดอาบัดิโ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 ยความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดตัวทำก็จนไรในบะเลืองนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูง,สง,สง,สงอยู่ที่ตัวทำก็จนไรในบะเลืองนรกลงทัน มนุสเสอเซอามาพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุสเสอเซอามาพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุสเสอเซอาม่าพันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุสเซอเซอามาพันเตไอคนนีหวานกูก็ด่าได้ดียาเย็ดควยดังโดอาบัดีโยอะกวยดังโดอาบัดีโยอะกวยดังโด อาบดีิโยควยตั้งโดอาบดีิโยความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดแต่ตัวธรรมคนจันไรในผลาองนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดแต่ตัวธรรมคนจันไรในผลาองนรกลงทันอยู่ที่ตัวธรรมคนจันไรในผลืองนรกลงทันความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวธรรมคนจันไรในผลาองนรกลงทันอาบดีิโย